เคยสงสัยกันไหมครับว่าอาณาจักรเบอร์เกอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาด้วยหลักการง่ายๆ แค่ไม่กี่ข้อเอง วันนี้เราจะมาถอดรหัสปรัชญาความเป็นผู้นำจาก McDonald's กันครับ ซึ่งกลั่นมาจากประสบการณ์ตรงๆของพอลแฟเซล่ารับรองเลยว่าจะเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยมีต่อร้านฟาสต์ฟู้ดไปเลย นี่เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับ ว่าเอ๊ะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะ จะสอนเรื่องธุรกิจได้ดีกว่า Business School จริง ๆ เหรอ คือมันชวนให้เราคิดว่าบทเรียนจากการทำงานจริง ๆ หน้าเตา การจัดการของในร้าน หรือการเจอลูกค้าตัวเป็นๆเนี่ย บางทีมันอาจจะให้บทเรียนที่ลึกซึ้ง แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงมากกว่าทฤษฎีในตำราซะอีกนะครับ และนี่คือ 5 หัวข้อหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องแนวคิดธุรกิจของเขา รากฐานของความเชื่อใจ พลังของคน ไปจนถึงการสร้างความเป็นเลิศ แล้วก็การนำไปปรับใช้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดกันเลยดีกว่า แนวคิดที่เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวเบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ McDonald's แนวคิดนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ เขาเรียกมันว่าเก้าอี้สามขา ลองนึกภาพตามนะครับ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมีขาอยู่ 3 ขา คือแฟรนไชส์ซีซัพพลายเออร์แล้วก็พนักงานบริษัท ทั้ง 3 ส่วนนี้ต้องแข็งแรงเท่าๆกัน แล้วก็คอย support กันและกันอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีขาไหนสักขาหนึ่งอ่อนแอไป ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ซีที่ขายไม่ดี หรือซัพพลายเออร์ที่ส่งคุณภาพตก เก้าอี้ทั้งตัว หรือก็คือธุรกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะโคลงเคลงทันทีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มสร้างเก้าอี้ตัวนี้กันที่ขาแรกกันเลย ขาที่หนึ่งเนี่ยก็คือ รากฐานแห่งความไว้วางใจครับ มันคือความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าเหนียวแน่นมากๆ ระหว่างบริษัทกับแฟรนไชส์ซีและซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆเลย สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ระบบที่แข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากสัญญาทางกฎหมายที่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แต่มันมาจากคำพูดและสัญญาใจล้วนๆ อย่างที่คุณทอมเดนทิสเล่าว่า มีซัพพลายเออร์ที่ยอมลงทุนสร้างโรงงานเบเกอรี่มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ด้วยแค่การจับมือสัญญากันเท่านั้นเอง โห แค่คิดก็สุดยอดแล้วนะครับ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับ โมเดลแฟรนไชส์ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทแม่มักจะทำกำไรจากการขายของ หรือเก็บค่าลิขสิทธิ์จากแฟรนไชส์ซีใช่ไหมครับ แต่ว่าเรย์คล็อกผู้ก่อตั้ง McDonald เนี่ยเขามองต่างออกไปเลย เขาเชื่อว่าบริษัทไม่ควรทำกำไรจากคู่ค้า แต่ต้องทำกำไรร่วมกับคู่ค้าต่างหาก ซึ่งหมายความว่าถ้าแฟรนไชส์ซีรวย บริษัทก็รวยด้วย เป็นการโตไปด้วยกันจริง ๆ และถ้าอยากจะเห็นภาพความเชื่อใจที่ว่านี้ให้ชัดขึ้นอีกนะครับ ต้องย้อนไปปี 1959 ตอนนั้นเนี่ย McDonald เกือบล้มละลายแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามีซัพพลายเออร์กลุ่มหนึ่งยอมลงขันกันคนละ100,000ดอลลาร์เพื่อช่วยพยุงบริษัทเอาไว้ นี่คือบทพิสูจน์ที่ดีที่สุดเลยว่าความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อระบบนี้มันลึกซึ้งแค่ไหน เอาล่ะครับ เมื่อขาแรกมั่นคงแล้ว เรามาต่อกันที่ขาที่ 2 ของเก้าอี้กันเลย นั่นก็คือพลังของบุคลากร ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมภายในองค์กร และวิธีที่ McDonald ปั้นคนของตัวเองขึ้นมาครับ มีเรื่องเล่าหนึ่งครับ ที่คุณเฟร็ดเทอร์เนอร์เล่าถึงเรย์ครอกผู้ก่อตั้งว่า เขาเห็นเรย์ครอกปีนขึ้นไปบนอ่างล้างจาน แล้วเอาแปรงสีฟันมาขัดรูที่บิดไม้ม็อบด้วยตัวเองเลยนะครับ คือภาพนี้มันทรงพลังมาก มันไม่ได้บอกแค่ว่าเขารักความสะอาดนะ แต่มันส่งสารไปถึงทุกคนเลยว่า ผู้นำไม่ได้อยู่เหนือใคร และไม่มีงานไหนที่ต่ำเกินไปสำหรับผู้นำ เพราะฉะนั้นบทเรียนจากการกระทำของคุณครอกนี่ชัดเจนมากครับ ความเป็นผู้นำที่แท้จริงเนี่ย เขาไม่ได้วัดกันที่คำสั่งที่ออกจากปาก แต่วัดกันที่การลงมือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี่แหละครับ และนี่คือเส้นทางความก้าวหน้าที่น่าทึ่งของ McDonald นะครับ เริ่มจากเป็นพนักงานในร้านธรรมดาธรรมดาไต่เต้าไปเป็นผู้จัดการ ไปเป็นพนักงานในบริษัท และสุดท้ายคือการได้เป็นเจ้าของร้านของตัวเองครับ ระบบแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่เปิดโอกาสให้คนเติบโตนะครับ แต่มันยังทำให้มั่นใจได้ด้วยว่า ผู้นำทุกคนที่ก้าวขึ้นมา จะเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็อินกับวัฒนธรรมขององค์กรแบบเข้าเส้นเลย เรื่องนี้ McDonald เขาฉลาดมากครับ เขาเข้าใจดีว่าแรงจูงใจของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากเงินอย่างเดียวเสมอไป เขาเชี่ยวชาญมากในการให้รางวัลแบบที่ต้นทุนต่ำแต่ส่งผลกระทบทางใจสูง อย่างการมี101,000คลับ ที่ทำให้พนักงานรู้สึกพิเศษสุดๆ หรือการที่คุณเอ็ดเรนซี่ส่งป๊อปคอร์นให้พนักงาน 30,000 กว่าคนในช่วงที่บริษัทกำลังลำบาก มันคือการแสดงออกว่าเราใส่ใจ ซึ่งบางทีมันมีค่ามากกว่าโบนัสก้อนโตๆซะอีกนะครับ มาถึงขาที่ 3 กันแล้วครับ ขาสุดท้ายที่จะทำให้เก้าอี้ตัวนี้สมบูรณ์และมั่นคงสุดๆ นี่คือแรงผลักดันสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของการทำงานทั้งหมด และเป็นสิ่งที่ทำให้ McDonald ทุกสาขาทั่วโลก มีมาตรฐานเดียวกันเป๊ะ ดูข้อมูลในตารางนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าแค่ยกระดับมาตรฐานร้านจากเกรด C เป็น B หรือจาก B เป็น A เนี่ย สามารถเพิ่มยอดขายได้เป็นแสนดอลลาร์ต่อปีเลย นี่คือการบอกกับเจ้าของแฟรนไชส์ทุกคนเลยว่า ความเป็นเลิศไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะ แต่มันคือหนทางสู่ผลกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้ร้านเป็นหมื่นๆสาขาทั่วโลก รักษามาตรฐานให้เหมือนกันเป๊ะได้ขนาดนี้ โอ้โห นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ McDonald เขามีคำตอบครับ คำตอบของเขาก็คือ วัฒนธรรมแห่งการวัดผลครับ คือเขาวัดทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่การส่งคนไปตรวจสอบร้านแบบละเอียดสุดๆ เป็นเวลา 2 วันเต็มๆ ไปจนถึงการสร้างการแข่งขันระหว่างสาขา เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วที่พีคสุดๆ เลยนะ คือเขาทำกันถึงขนาดไปคุ้ยถังขยะครับ เพื่อดูว่ามีอาหารอะไรที่ลูกค้ากินเหลือทิ้งบ้าง ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่บอกคุณภาพอาหารได้ตรงสุดๆ ไปเลย คำพูดของคุณเฟร็ดเทอร์เนอร์ที่บอกว่า คุณต้องเป็นพวกสมบูรณ์แบบนิยมเนี่ย โห มันคือสิ่งที่ตอกย้ำทัศนคติที่ไม่ยอมประนีประนอมกับมาตรฐานเลยแม้แต่น้อย มันถูกฝังลึกลงไปใน DNA ของบริษัท แล้วก็เป็นสิ่งที่คัดกรองคนที่ใช่ให้เข้ามาอยู่ในระบบนี้ด้วยครับ
เอาละครับ พอเราได้เห็นขาทั้ง 3 ของเก้าอี้กันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าเราจะนำบทเรียนทั้งหมดนี้ มาสร้างเป็นเก้าอี้สามขาที่แข็งแกร่งในแบบของเราเองได้อย่างไรบ้าง
สรุปเป็น 4 หลักการสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เลยนะครับ ข้อ 1 ความสำเร็จก็เหมือนเก้าอี้สามขา ต้องดูแลคู่ค้าให้เหมือนเป็นหุ้นส่วนกันจริง ๆ ข้อ 2 ความเชื่อใจคือรากฐาน ต้องทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์เสมอ ข้อ 3 ผู้นำต้องลงมือทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เอาแต่สั่ง และสุดท้ายข้อ 4 มาตรฐานที่สูงจะนำมาซึ่งผลกำไร ต้องวัดผลในสิ่งที่สำคัญ และไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาครับ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่คำพูดของคุณเฟร็ดเทอร์เนอร์ที่ว่าเราต่างสร้างซึ่งกันและกัน นี่คือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ มันคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่งเก่งอยู่คนเดียว แต่มันเกิดจากการพึ่งพาอาศัยและเติบโตไปด้วยกันของทุกๆ ฝ่าย สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองนำกรอบความคิดเรื่องเก้าอี้สามขานี้ กลับไปมององค์กรหรือทีมที่เราทำงานอยู่ดูนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าขาเก้าอี้ทั้ง 3 ที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคืออะไร แล้วมีขาไหนที่กำลังสั่นคลอน หรือต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษในตอนนี้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ ให้ได้นำกลับไปขบคิดกันต่อครับ